สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำขนมฝักบัว สูตรน้ำตาลมะพร้าวแท้กัน เดี๋ยวเรามาดู อันนี้นะครับคือน้ำตาลมะพร้าวแท้ สำหรับสูตรขนมสูตรนี้จะแตกต่างจากสูตรอื่น มากเลยนะครับเนื่องจากเราใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้ซึ่งพอผสมกับน้ำใบเตยผสมกับกะทิ ออกมาแล้วกลิ่นจะหอมมาก ขนมสวยงามมากแล้วก็นิ่มมากเลย หากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เรามาดูขั้นตอนการทำกัน ว่าการทำขนมฝักบัวสูตรน้ำตาลมะพร้าวแท้เขาทำกันอย่างไร เรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกเทน้ำใบเตยลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้ สักเล็กน้อยก่อน ใส่เกลือลงไป2 ช้อนชา ใส่กะทิลงไป 150 ml อันนี้กำลังใส่กะทิลงไปนะครับ ต่อจากนั้น คนส่วนผสม ทั้งหมดให้ละลายก่อนให้เกลือละลาย ต่อไป ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป 250 กรัม ใส่ แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป 250 กรัม คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่ง ระหว่างคนเราก็เติมน้ำใบเตยลงไปเรื่อยๆ ให้แป้งเข้ากันดี คนไปเรื่อยๆ สูตรนี้จะเป็นสูตร น้ำตาลมะพร้าวแท้ ตอนนี้เรากำลังคนแป้งอยู่ ให้แป้งเข้ากันดี คนไปเรื่อยๆ ใส่น้ำใบเตยลงไป น้ำใบเตยที่เราเตรียมไว้ 500 ml ตอนนี้กำลังคนแป้งอยู่ ตอนนี้แป้งกับ แป้งข้าวเจ้ากับแป้งสาลีและส่วนผสมอื่นๆเข้ากันดีแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่ น้ำตาลมะพร้าวแท้ลงไป น้ำตาลมะพร้าวแท้ที่เราเตรียมไว้ 500 กรัม ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ ต่อจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆ ระหว่างคนเติมน้ำใบเตยลงไปด้วย น้ำใบเตยเราจะค่อยๆเติมลงไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่ง ตอนนี้ส่วนผสมของเราก็เริ่มละลายเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าแป้งเราได้หรือยัง อันนี้แป้งได้แล้วนะครับ น้ำใบเตยที่เราเตรียมไว้ 500 เราใช้ไป 450 ml ก็จะพอดีแล้ว เราก็ยาวตามนั้น ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้หมดนะครับ ดูแป้งว่าได้ก็เอาตามแป้งที่ได้ เพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวแท้มีความชื้นอยู่แล้วเราจึงไม่จำเป็นต้องใช้น้ำใบเตยถึง 500 ml ก็ได้ ตอนนี้แป้งของเราก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูการทอดขนมฝักบัวสูตรน้ำตาลมะพร้าวแท้กันว่าขนมจะออกมาอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เราจะลองทดสอบดูก่อนว่า น้ำมันร้อนหรือยัง อันนี้ก็คือตักแป้งลงไปลองดูเลยนะครับ ว่าไฟเราร้อนหรือยัง ตอนนี้ไฟเราเริ่มร้อนแล้ว สูตรนี้ผมไม่ได้พักแป้งนะครับ ผมทำเสร็จก็ทอดให้ทุกท่านได้ดูเลย ขนมจะสวยออกมาสวยครับสูตรนี้พอขนมสุกแล้วก็กลับขนมอีกด้านหนึ่งพอขนมสุกทั้งสองด้านเราก็พักไว้ตรงที่พักขนมของเรา แล้วก็ตักแป้งลงไปทอดใหม่ ตอนนี้ไฟเราพอดีแล้ว ตักแป้งลงไปทอดเลย การใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้ทำให้ขนมออกมาสวย ทุกท่านดูได้เลยที่ผมทอดให้ดูนะครับ ขนมจะออกมาสวยงาม พอขนมสุกเราก็กลับอีกด้านหนึ่ง พอสุกทั้งสองด้านเราก็จะทำการพักขนมไว้ แล้วก็ทำการทอดแผ่นใหม่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าน้ำตาลมะพร้าวแท้เนี่ยเวลาเรานำมาเป็นส่วนผสมของขนมฝักบัวทำให้ขนมออกมาสวยมาก การทอดเราก็จะใช้ไฟอ่อนๆทอดไปเรื่อยๆ พอขนมสุกแล้วก็ นำออกมาวาง เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันไปอีกสักนิดหนึ่งเพราะว่าน้ำมันของเรามันน้อยเกินไปขนมจะไหม้เร็ว การใส่น้ำมันก็ ไม่น้อยหรือว่าไม่มากเกินไป ถ้าน้ำมันมากเกินไปขนมเราก็จะสุกช้า ถ้าน้ำมันน้อยเกินไป ขนมเราก็จะไหม้ เดี๋ยวเราไปทอดต่อเลย ใช้ไฟอ่อนๆขนมจะสวย สูตรนี้จะเป็นเส้นเป็นเซนดีมากเลย ตอนนี้น้ำมันก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ ใช้ไฟอ่อนๆทอดไปเรื่อยๆ ถ้าตรงกลางไม่สุกเราก็วิทน้ำมันใส่เข้าไป จะทำให้ขนมเราสุกทั่วแผ่นแล้วก็สวยงาม แผ่นที่สุกแล้วเราก็นำไปวางไว้ ใส่จานไว้ ก็รอแผ่นนี้สุก ก็วิดน้ำมันไปเรื่อยๆ ขนมที่ใส่ น้ำตาลมะพร้าวแท้จะหอมมาก พอขนมสุกแล้วเราก็ออกมาวางไว้ เห็นไหมครับขนมสวยจริงๆนะครับสูตรนี้ ต้องยอมรับเลย เดี๋ยวเราก็จะ ใส่แป้งลงไป ทอดไปเรื่อยๆ ขนมแต่ละแผ่นออกมาสวยมาก สูตรนี้สามารถนำไปทำขายได้เลย ถ้าใครสนใจก็ลอง ทำตามดูได้ ส่วนผสมก็ตามที่ เราได้แจ้งไปข้างต้น ถ้ามันสุก ถ้าตรงกลางไม่สุกเราก็วิทใส่ น้ำตาลแต่ละชนิดก็ มีส่วนสำคัญในการทำขนมฝักบัว ทำให้ขนมฝักบัวแต่ละสูตรที่เราทอดออกมาแตกต่างกัน พอขนมสุก เราก็จะวางไว้เห็นไหมครับขนมจะสวยงาม เดี๋ยวเราจะทอดไปเรื่อยๆพอขนมสุกเราก็คีบไปวางไว้ตรงที่พักแล้วก็ตักแป้งลงไปใหม่ สำหรับสูตรขนมสูตรนี้จะแตกต่างจากสูตรอื่น มากเลยนะครับเนื่องจากเราใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้ซึ่งพอผสมกับน้ำใบเตยผสมกับกะทิ ออกมาแล้วกลิ่นจะหอมมาก นะครับนิ่ม ตูดก็สวยนะครับ สูตรนี้ ถ้าใครสนใจ ก็สามารถลองไปทำตามได้หากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ